อะไรนะ Channel เสนอ Dragon Quest Heroes สอง Quest Gladiator Class ก่อนที่จะเป็น Gladiator Class มีเงื่อนไขอะไรบ้าง ไปดูกันเลย เงื่อนไขแรกก็คือ ทุกอาชีพจะต้องมีเลเวล ยี่สิบ ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็น Warrior Martial Artist Mage Priest Thief หรือง่ายๆก็คือ นักรบ กังฟู นักเวท นักบวช โจร เมื่อทำได้แล้ว จากนั้นให้มารับ quest ที่บาทหลวง จะมีรูปเครื่องหมายตกใจเกิดขึ้น เมื่อรับ quest แล้ว ให้ไปหาร้านผู้หญิงขวาสุดของเมือง จากนั้นให้ไปที่ด่าน เกรทแคนยอน ทางใต้ ย้ำว่าทางใต้นะครับ เงื่อนไขของ Gladiator นี้ จะให้ฆ่ามอนสเตอร์ให้ครบ สองร้อยห้าสิบ ตัวภายใน สิบห้า นาที จะจับเวลาตั้งแต่เมื่อเริ่ม quest เราสามารถดูจำนวนการฆ่ามอนสเตอร์ได้ ด้วยการกด Start แล้วดูที่ quest จะขึ้นจำนวนมอนสเตอร์ที่ฆ่าได้แล้ว และเหลืออีกเท่าไหร่ ที่เราจะต้องฆ่าให้หมด ภายในเวลาที่กำหนด เมื่อครบแล้วให้ไปรายงาน quest เป็นอันจบ quest ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับการทำ quest Gladiator Class ถ้าเพื่อนๆสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ ขอบคุณครับ